ร้านนี้เขาบอกว่าเผ็ดสุดในโลก
ในโลก
ตัวเนี้ยเราจะใช้พริกของ Carolina Reaper
Carolina Reaper เป็นพริกที่เผ็ดอันดับต้นๆของโลก
เผ็ดที่สุดในโลก
นี่มันไม่ใช่เตี๋ยวเรือนะมาดูมันคือพริกแกง มันไม่ใช่เตี๋ยวเรือแล้วเอามาไหนๆเราก็มาแล้ว เนื้อฮะ ดูชิ้นหนาๆเต่งๆแบบนี้ ลุยครับ มาเต็มเลย โอ้มันเป็นเมนูที่เผ็ดที่สุดในโลก เพราะตัวพริกเนาะ แบบนี้เป็นอะไรเกิดขึ้นถือเป็นเมนูที่ challenge มากนะฮะ
พี่เป็นคนแรกตั้งแต่เปิดร้านมาเลยรู้ปะกินเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลยพริกสักเม็ดพี่ก็ไม่เหลือพี่อยากได้น้ำเปล่าไหม
ครับ ไม่เป็นไรพี่โอเคอยู่ไม่เป็นไรพี่โอเคอยู่พี่จะหมดแล้วขอสัก 3,000 ไลค์แล้วกันอันนี้ให้น้ำตาสองข้างนิดหน่อย วันนี้จะมากินเตี๋ยวเรือนะฮะตอนนี้อยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ร้านนี้เขาบอกว่าเผ็ดสุดในโลก
ในโลก
และที่สำคัญชื่อร้านโคตรยาวน่าจะยาวสุดในโลกด้วยชื่อร้านว่าอะไรเดี๋ยวไปดูอ่านชื่อร้านครับ ถือสามง่ามอยู่หน้าร้านเลยชื่อร้านว่าเทพเจ้าเพอร์ซิอุสตำนานก๋วยเตี๋ยวเรือแห่งลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงและกษัตริย์แห่งอาณาจักรทั้งเจ็ด
เทพเจ้าเพอร์ซีอุสตำนานก๋วยเตี๋ยวเรือแห่งลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงและกษัตริย์แห่งอาณาจักรทั้งเจ็ด
แค่ชื่อก็เหนื่อยแล้วมาเราไปดูดีกว่าว่าร้านนี้เขามีเมนูเด็ดคืออะไรและทำไมมันถึงแซ่บสุดในโลกไปเลยครับ เข้ามาด้านไหนวะเข้าด้านนู้นมาถึงก็โชว์ฮาแล้วครับผิดด้านครับเรียบร้อยเลยแล้วตอนนี้เราอยู่กับน้องเฟิร์นซึ่งวันนี้เจ้าของร้านไม่มีใครอยู่เลยแล้วก็ผู้จัดการก็ไม่อยู่ไปออกรายการกัน
ไม่มีเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนเราบุกมาเลยครับเจอเลขาเอาคุณเลขาน้องเฟิร์นแนะนำหน่อยว่าเมนูที่ร้านมันโหดยังไงมันพิโรธยังไงอ่ะมา
ใช่ สวัสดีค่ะ ค่ะทางร้านเรานะคะก็จะมีเมนูหมูกับเมนูเนื้อค่ะโดยปกติแล้วอะค่ะเราจะมีทั้งหมด4เลเวลด้วยกัน
ครับ สี่เลเวล
คือ0 1 2 3ค่ะแต่ทีเนี้ยตัวที่เป็นกิมมิคของเราคือเมนูนี้เมดูซ่าพิโรธน้ำตกวากิวเผ็ดที่สุดในโลก
เดี๋ยวก่อนถามก่อนว่าใครคิดชื่อร้าน
ก่อนว่าใครคิดชื่อร้าน
<laughs> เจ้าของร้านเลยค่ะ
โอ้โหชื่อยาวมากมาต่อกลับเข้ามา
ค่ะ แต่ตัวเนี้ยโดยปกติแล้วอะค่ะ ตัวเมนูอื่นเราก็ใช้พริกหัวเรือกับพริกจินดาแต่ตัวเนี้ยเราจะใช้พริกของ Carolina Reaper
Carolina Reaper เป็นพริกที่เผ็ดอันดับต้นๆของโลก
เผ็ดที่สุดในโลกใช่ค่ะ
พอเวลากินเข้ามาเนี่ยมันจะวุบขึ้นมาเลย
มันจะเผ็ดโดดขึ้นไปเลย
ใช่แต่ว่า
แล้วเราก็จะผสมกับพริกจินดาแล้วก็พริกหัวเรือด้วย
ซึ่งจะค่อยๆเผ็ดจะหอมตามสไตล์บ้านเรา
ใช่ พริกหัวเรือเนี่ยก็จะหอมแล้วก็ค่อยๆเผ็ดขึ้นไปแต่พริกจินดาจะเป็นพริกที่บ้านเราอ่ะใช้อยู่แล้วซึ่งมันก็จะค่อยๆไล่ระดับความเผ็ดขึ้นไปเรื่อยๆก็เผ็ดหมดเลยใช่ค่ะ
แบบนั้น คือยังไงเผ็ดช้าเผ็ดเร็วมันเผ็ดหมดแหละเพราะมันใส่ทุกอย่าง รวมกันไว้
ถูกต้อง
น่ากลัวมากต้องลองสิครับแบบนี้
ความเผ็ดระดับไหนนี่คะ
สูงสุดครับสูงสุดครับ
นี่คะ
สูงสุดครับ
สูงสุดเลยเหร
สูงสุดเลยเหรอ
อไม่เผ็ดศูนย์ก่อนเลยเหรอ
ถ้าสูงพี่ก็ไม่รู้รสเลยเลยดิ
เอาเผ็ดสามเลยนะ
เผ็ดสามเลยมา
เผ็ดสามเลยได้ค่ะ
เผ็ดสามโอเค
แล้วก็จะเอาเป็นตัวนี้เนาะเป็นเมนูเมดูซ่า
เมนูซ่าครับ
นะคะ เมดูซ่าก็จะเป็นเส้นบะหมี่นะคะ
บะหมี่ใช่ครับ
โอเคอันนี้เราจะไม่ให้เลือกความเผ็ดเพราะว่ามันก็คือจะโดดสุดไปอยู่แล้ว
ถูกต้องเฮ้ยมันโดดต่างกันเยอะไหมอยากรู้ถามแทนคนดูก่อน
เหมือนสามอันนี้ คือ10 บวกอะ
10 บวก
พี่คืออันเนี้ยมันคือพริกบ้านเรา
มันก็เท่านั้น
เวลาพี่กินอ่ะมันก็จะค่อยๆเผ็ดขึ้นไปเรื่อยๆถูกปะแต่พอเนี้ยพอพี่กินเข้าไปอ่ะมันก็จะปี๊ดขึ้นไปก่อนเลย แล้วตัวอื่นก็จะค่อยๆเวลาเรากินเข้าไปในปากใช่ไหมมันก็จะเผ็ดไปเรื่อยๆในปากรวมๆกัน
อ๋อโอเค ไม่กลัวนะฮะแต่เอาชัวร์ไว้ก่อนเลยสั่งเครื่องดื่มของทางร้านทั้งหมดมานะฮะมีโอเลี้ยง
มะตูมเก๊กฮวยนะครับกระเจี๊ยบแล้วก็ชาดำเย็น
มันไม่ช่วยได้สักอย่างที่นี่ไม่มีนมไม่เป็นไรเพราะนมช่วยแก้เผ็ดได้นะฮะเวลากินเผ็ดมากๆแต่ไม่เป็นไรเราว่าเราได้อยู่ลองดูครับตื่นเต้นและชามแรกของเราก็มาแล้วนะฮะอันนี้ลองท้องออเดอร์ก่อนให้มีอะไรในท้องคือเมนูวากิวเพอร์ซิอุสนะครับแล้วก็ความเผ็ดระดับ3คือสูงสุดของความเผ็ดแบบทั่วไปแล้วก่อนที่จะขึ้นไปเป็นเมดูซ่าวากิวเข้ามาแบบ ขอโทษนะครับว่าใช้มือนิดนึง มาเป็นแผ่นๆแบบนี้ แล้วเวลากินนะฮะ เราจะให้เกียรติเขาด้วยการที่ให้พริกติดๆแบบนี้แหละ แล้วกินเข้าไปเลยจะได้รู้ความเผ็ดเป็นเรื่องไหนไม่ต้องผสมน้ำ มาลุยครับ สบายสบาย <laughs> รอดแล้วหนึ่งรอดแล้วหนึ่ง ได้ไปเรื่องต่อไปมีลิ้นเอยใช่ไหม
นี่มีเอ็นแก้วเอยอะไรเอยมาฮะชิมให้ดูก่อนเลย
ว่าอร่อยจริงลุยครับ น้ำเขามีความนัวความเข้มข้นและหอมร้านนี้อร่อยจริง บอกเลยว่าอร่อยมาก นี่มันไม่ใช่เตี๋ยวเรือนะมาดูมาดูมันคือพริกแกง มันไม่ใช่เตี๋ยวเรือแล้ว เป็นพริกแกง มีอย่างเนี่ย เอามาไหนเราก็มาแล้ว ต้องกินเลยเนาะ ลุยครับ สะใจมาก เนื้อฮะ ดูชิ้นหนาๆเต่งๆแบบนี้ ลุยครับ มันเป็นเมนูที่เผ็ดที่สุดในโลก เพราะตัวพริกเนาะ ลุยฮะ
อร่อย เป็นเมนูที่เรียกว่า ถูกใจคนชอบความเผ็ดอย่างผมมากๆนะฮะผมชอบมากเลยเมนูแบบนี้
มา ลุยครับ จิตใจต้องเข้มแข็งพอสมควรนะเวลากินเมนูนี้ ลุยฮะ ต้องไม่คิดเยอะต้องกินไปเรื่อยๆ แป๊บเดียวก็หมดเลยฮะ มันข้นมากเลย
มันเผ็ดไหม
น้ำพี่เผ็ดไหม
ไม่
จริงเหรอ
ไม่พี่ไม่เผ็ดเลย
เผ็ด แต่ได้ ลุยฮะ ลุยครับ ถึงไฮไลท์แล้ว ลุยครับ มาเต็มเลย โอ้ อันนี้โหดสุดจริง
น้ำตาไหลแล้ว มีลูกชิ้นปลาระเบิด
ถามว่าเผ็ดไหมเผ็ดตอนท้ายนี่แหละความเผ็ดมันขึ้นมา
มันจะ
ในพริกแห้ง
ขึ้นไปเรื่อยๆไหวอยู่ใช่ไหม
ไหวอยู่สบายมาก
น้ำเปล่าพี่
ไม่เป็นไรลุยต่อเลยส่วนนี้ลูกชิ้นปลากรอบไอ้ลูกชิ้นเลยนะ
ปลาระเบิดค่ะ
ปลาระเบิดเฟี้ยวของเขานะฮะ
พี่กินพริกทุกเม็ดอะ
กรอบมาก ดีเลย เกี๊ยว
เดี๋ยวจะจิ้มตัวนี้นะ
ก็ทอดใหม่ๆแล้วใช่ไหม ลุยฮะ กรอบนี่ลูกชิ้นเอ็น ห้ามพลาดเหมือนกันเขาบอก ลุยครับ ลูกชิ้นดีเลยนุ่ม เด็ด คาดว่าอีกประมาณสัก3 นาทีจะเริ่มปรับได้แล้วกลับสู่สภาพปกติ แบบไม่เป็นไรเกิดขึ้นถือเป็นเมนูที่ challenge มากนะฮะแต่อร่อยมันคือการกินพริกแกง มันไม่เห็นความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือจะบอกเลยว่าเผ็ดจริงและสะใจมาก แล้วก็ สามารถทำให้น้ำมูกไหลได้ ถือว่าเยี่ยมจริงกินต่อฮะ เดือ นี่ก็ดี ลิ้น ของร้านนี้เขาตุ๋นได้ดีมากมันเปื่อยแล้วมันแบบมันไม่เละอ่ะมันอร่อยจริงๆลุยฮะ เมนูนี้หมดแล้วนะฮะถามน้องเฟิร์นว่าพี่กินเป็นไงบ้างอันนี้
พี่กินเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลยพริกสักเม็ดพี่ก็ไม่เหลือพี่อยากได้น้ำเปล่าไหม
ไม่เป็นไรพี่โอเคอยู่ไม่เป็นไรพี่โอเคอยู่
พี่เป็นคนแรกตั้งแต่เปิดร้านมาเลยรู้ป่ะที่ทานหมดโดยที่ไม่กินน้ำเลยแม้แต่น้ำซุปอ่ะพี่ก็ไม่ซดน้ำซุปเลย
ครับ เราไม่เอานะฮะขอบคุณสำหรับคำชมดีครับ happy มากแต่ตอนนี้เริ่มร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้วถ้าอยากลองนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเมดูซ่าพิโรธนะบอกเลยว่าการันตีจากใจเลยว่าเมนูนี้สอบผ่านเหมือนว่าของร้านสอบผ่านหรือว่าเผ็ดจริงๆนะฮะ มาได้เลยที่ร้านชื่อว่าอ่ะพูดเลย
เทพเจ้าเพอร์ซีอุสตำนานก๋วยเตี๋ยวเรือแห่งลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงและกษัตริย์แห่งอาณาจักรทั้งเจ็ด
พูดชื่อร้านไปพร้อมน้ำตา EP นี้มันมากฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะพี่จะหมดแล้วขอสัก 3,000 ไลค์แล้วกันอันนี้ให้น้ำตาสองข้างนิดหน่อยขอบคุณมากครับสุดยอดครับโคตรเฉียบเลยเด็ดขนมหวานตัดเผ็ดหน่อยนะฮะ เป็นเมนูที่เล้าลานมากสุดจริงมาทับทิมกรอบทับทิมสยามใช่ไหมทับทิมสยามลุยฮะ อันนี้ก็ดีนะดีต่อใจ อันนี้ลูกตาลลอยแก้ว ลุยฮะ ร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลยอะโคตรดีเลยเจ๋ว